สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจ Zoom Rayong ครับตอนนี้ก็แอดมินศูนย์สองหนึ่งนะครับเปียกนาจรวย รายงานจุดเกิดเหตุอยู่ที่ ซอยแปดสายสิบห้าตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ นะครับซอยแปดสายสิบห้าตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับรับแจ้งเบื้องต้นเนี่ยว่าติดภายในแต่ไม่ติดนะครับสามารถนำผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยออกจากตัวรถได้แล้วนะครับ นะครับเป็นรถยนต์กระบะชนกับรถยนต์กระบะนะครับเป็น Toyota Revo Cab ชนกับ Isuzu D-Max Cab นะครับดู Isuzu คัสซีบิดเลยนะครับคัสซีหักเลยนะครับ นะครับบาดเจ็บชายรายนะครับ อาสาสมัครกู้ภัยสว่างพรกุศลระยองเนี่ยอยู่นิคมพัฒนา นำส่ง โรงพยาบาลนิคมพัฒนาซอยแปดแล้วนะครับห่างจากจุดเกิดเหตุกับโรงพยาบาลเนี่ยห่างกันหนึ่งกิโลนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดไม่ได้ต้องต้องเก็บเป็นวิดีโอไว้นะครับ นี่ครับ ดูสภาพความเสียหายของ ดีแม็ก นะครับ อันนี้ เขาตัดไฟน่าจะตัดไฟไปแล้วแหละนะครับมันมีมันเหมือนจะมีงานก่อสร้างนะครับ นี่ครับ สี่แยกค่อนข้างมืดนะครับ สี่แยกวัดใจนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ครับต้องขอขอบคุณอาสาสมัครกู้ภัยสว่างพรกุศลระยองนะครับจุดนิคมพัฒนาทุกท่านทุกนายเลยนะครับมาสนับสนุนสนับสนุนจุดเกิดเหตุนะครับ เพราะว่าจุดนิคมเนี่ยสามวันซ้อนแล้วนะครับเจอเหตุใหญ่มากๆเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ ดีแม็กอยู่สภาพอย่างนี้เลย นี่ครับ ดูคัสซีคัสซีหักเลยนะครับ เห็นไหมครับ คัสซีดีแม็กเนี่ยเอาไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนคัสซีใหม่นะครับ รถไม่รู้ซ่อมได้แค่ไหนนะครับเอาพังเยอะอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้กับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับอุบัติเหตุที่เราไม่อยากไปเกิดนะมันเกิดขึ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับตามสี่แยกเบาได้เบานะครับทุกคนเลยนะครับเจอสี่แยกเบาได้เบานะครับสี่แยกโดยเฉพาะสี่แยกไม่มีสัญญาณไฟจราจรเนี่ยนะครับเบาๆหน่อยนะครับนะครับซอยแปดสายสิบห้าถือว่าเป็นแยกวัดใจนะเมื่อก่อนอยู่ซอยสิบสองสายสิบห้าตอนนี้ซอยสิบสองสายสิบห้าดีขึ้นเพราะว่ามีสี่แยกไฟแดง ก็เหลืออีกซอย ซอยสิบสามสายสิบห้ายังไม่มีสัญญาณไฟจราจรอันนั้นเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยจำไม่ผิด เกิดเหตุรถเทรลเลอร์ชนกับรถพ่วงหงายท้องติดภายในนะครับ มาวันนี้มาซอยแปดสายสิบห้าอีกนะครับโอ้โหทำไมมันเหตุมันใหญ่ขนาดนี้แต่ละวัน เนื่องจากว่าประชากรมาอยู่เยอะนะครับขับรถขับเรือก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเราไปอบรมใบขับขี่เนี่ยนะครับ หยุดนะครับหยุดดูซ้ายดูขวาก่อนก่อนข้ามแยกนะครับบางคนไม่หยุดหรอกเหยียบคันเร่งส่งเลยทีนี้ อาศัยว่า บางคนคิดว่าตัวเองมาทางเอกทางโทไม่ใช่นะครับอย่าอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ นะครับเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยนะครับ เราต้อง save ตัวเราด้วยนะครับ save ทุกคนนะครับตามแยกอะไรก่อนจะข้ามดูซ้ายดูขวาให้ดี นะครับ นี่ครับ นะครับ เอาละครับผมย้ำจุดเกิดเหตุนะครับจุดเกิดเหตุอยู่ซอยแปดสาย ซอยแปดสายสิบห้าตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ รายงานโดย เอ็ม ศูนย์ สอง หนึ่ง เปียกน่าจะรวยนะครับขอขอบคุณอาสาสมัครกู้ภัยสว่างพรกุศลระยองจุดนิคมพัฒนาทุกท่านทุกนายเลยนะครับสวัสดีครับผม